สวัสดีพี่น้อง พวกเราเนี่ยรวมตัวกันนะ ประมาณ เจ็ดแปดคนนี่แหละ เฮ้ยสิบคนนี่สิบคน
ครั้งที่สองครับผม
รวมเงินกันนี่เพื่อซื้อฉลากปึกหนึ่งนะปึกหนึ่งนี่มีหนึ่งร้อยใบ ในหนึ่งร้อยใบนี่เราเราถูกแน่นอนเลย สองตัว ฉลากนี่ก็หนึ่งร้อยใบนี่ก็อยู่ที่เราใบละประมาณแปดสิบบาทแปดสิบ แปดสิบเอ็ดแถวนี้เลยครับเป็นการซื้อราคาสลากที่เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลซื้อไม่เกินราคานะครับ เรามาดูซิว่าในหนึ่งร้อยใบของเราเนี่ยจะมีรางวัลอะไรบ้างนอกจากรางวัลสองตัวนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับขณะนี้ก็เวลาประมาณ สี่โมงครึ่งแล้วเลิกงานพอดี เราก็ ระทึกครึ่งหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมามาลุ้นดีว่าเราจะถูกรางวัลอะไรบ้างนะครับ รางวัลแรกคือรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ เลขอะไรเมื่อกี้
สามเก้า
สามเก้ามีไหม
มี
ต้องมี
เขาพิมพ์ผิด
ตีสุด
ต้องมี
นี่ครับ ถูกแน่นอน นี่ไง
โอเคพอ
นี่ไงครับนี่สองตัวต่อไปเรามาลุ้นเลข
หน้า
สามตัวเลขเลขหลัง
หนึ่ง
เลขท้ายใช่ไหมครับ
สามตัว
เลขหน้าใช่ไหม
เอาเลขนะ
เลขหลังเลขหลัง
เลขท้าย
ห้าเจ็ดครับ
เลขท้าย
เลขท้ายสามตัวศูนย์ห้าเจ็ด
อ่า
เอ้ยเอาเอาเป็นหนึ่งเจ็ดก่อนนะมันจะเปิดไปเจอก่อนนะ เราไปดูที่หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดฮะ หนึ่งเจ็ดเรามีแน่นอน
แล้วไป
หนึ่งแปด หนึ่งหก
โอ้หนึ่งหก ตรงนี้
แปดหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดนะครับ
ศูนย์
เจ็ดนี่มีแน่นอนนะ
แปด
หนึ่ง
แปดแปด
หนึ่งมีแน่นอนมาดูข้างหน้าจะเป็นเลขอะไร
หนึ่งเจ็ด
แปด
ถ้าเป็นเลขแปดมันก็เป็นของเรา
แปด
หนึ่ง
แปด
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 แปดแปด
เลขห้าฮะเลขห้า
ไม่ใช่ ต่อไป ห้าเจ็ด
เฮ้นี่อะไรเฮ้อะไร
ตัวที่สอง
ทำไมไม่คิดดังๆวะ
ตัวที่สองห้าเจ็ด นี่หก
บนล่าง ใครหัว
เฮ้ย
อ๋อหนึ่ง
ห้าหก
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 ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เจ็ด
ศูนย์
เจ็ดต้องเป็นได้ครับ
ศูนย์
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 ห้ามาแน่นอน
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์
ไม่ศูนย์
โอ้ งวดนี้ไม่เหมือนงวดที่แล้ว ไม่เหมือนเลยต่อไป เราจะลุ้นสามตัวหน้า
ครับ
สามตัวหน้า วิธีลุ้นมันต้องเอาออกมาทั้งหมดเลย
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรียงก่อนครับ
เอาเดี๋ยวหนึ่งนะว่า นี่ไงมันศูนย์สามอยู่เลยศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม
หกหกก่อน หก
เราถูกมาแล้วสองตัวครับ ตัวต่อมา
หก
ศูนย์
ต่อเลยครับต่อศูนย์
โอ้โห
ไกลไกล
ไกลครับไกล
ไกลรางวัลที่หนึ่ง
ต่อไปต่อไปเลขหน้านะ
ได้ไหม
ได้
ได้พอ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันหลัง
เลขหลัง
อะไรวะใจหมด
มั่ว
มั่วชิบหายเลยครับ
เอาก็เห็นแปดหนึ่งเจ็ดนะ
เลขหน้าออกหลังเลขหลังออกหน้าครับ
เลขหลังออกหน้า
อุ้ยแปดเจ็ดหนึ่ง
แปดเจ็ดหนึ่งแปดหกหนึ่งเอ้ยต้องมีฮะต้องมีครับ มีลุ้นครับผม
หลังเลขหลังออกหน้า
จงอย่าสิ้นหวังเพราะเราต้องมีความหวัง
มาแล้วครับถูกเลขท้ายสองตัวครับ
หนึ่งหนึ่งแปดโอ้โหเลขสามสิบใบนะแล้วพรุ่งนี้ลุ้นตั้งเยอะแยะรางวัลอีกนะเนี่ย
รอลุ้นรางวัลที่สามรางวัลที่สี่
ใจตัวเองกันจัง
ลุ้นเยอะเลยสู้ๆครับเก้าแปด
นี่คือสลากหนึ่งร้อยใบครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจกันนะครับ
หนึ่งสามเก้าออดออด
ถูกสองรางวัลเลยปัง
เอ้าโปไปไหนนะ
รางวัลเดียวนะฮะเขียว
นะครับรางวัลเดียว
ไหน โอ้ได้ส่งโอ้อย่างงั้นนี่
ห้าสองหนึ่งหนึ่ง
ห้าแปดห้าสองหนึ่งหนึ่ง
แค่
เขียวแดง
แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์
แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์
เขียว
เขียว เขียวแดง
เป็นเลขเจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์แปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์
สามสองเก้า
ที่ตา
สามสองเก้า
หนึ่งสามแปด
สามแปดสามสองเก้าหนึ่งสามแปดโอ้ยสวยเลย
พี่คนตรวจนะครับ
ศูนย์เก้าสามเก้าสามหนึ่งห้าสี่สอง
โอ้ทำไมมันแข็งแข็งอะไรนี่
หนึ่งเจ็ดแปดหกสี่สามแทนเขียนว่าพี่มาแน่คนนี้ไม่สี่ก็สามเอาเลย เอาเลย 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 เอาเลยเด็กเอาเลย
เขียนเดียวเลย
เชียร์เดียวเลยไอ้มาตะถูตะขาตัวเราพิตัวเดียวไม่เป็นไรสองหกอยู่ในนี้สองเจ็ดห้าหนึ่งหกสี่สองเจ็ดห้าหนึ่งหกสี่สวยอันนี้เอาวันเอา
หลีกดังนี่นี่หกสี่นี่
ห้าสี่ไม่เอาแล้วอันนี้เอาวันที่สองเลยเนี่ย
มาหลายงวดแล้วนี่
เอาสองเลยดีกว่า เอาสองดีกว่าสองเจ็ดห้าหนึ่งหกสี่เอาเลยไปไปขอให้โชคขอให้หมาน
ความจริงก็คือความจริง
เอา
มันจบใบสุดท้ายครับ
ใบสุดท้ายเน็ตกัด
ห้าแปดสาม
ใบที่หนึ่งร้อย
ห้าแปดสาม
เก้าเก้าแปด
เก้าเก้าแปดไปยังไง
แดง
ไป
สรุปครับ
ไอ้ขอตัวใบไปอีกใบหนึ่งหน่อยใบสุดท้ายจริงๆเลย
ไปตรงไหน
แปดเจ็ดสองหนึ่งสามเก้า
นี้เราได้เลขท้ายหนึ่งใบ
แปดเจ็ดสองหนึ่งสามเก้าเป็นจังไดเป็นจังไดใบสุดท้ายชัยโยชัยโยชัยยะชัยยะชัยโย
เอาสรุปหน่อย
ออกแปดเจ็ดหนึ่งหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหม
สรุปนะครับสำหรับ
พี่โอยืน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 
เอ่อสรุปนะครับ
โครงการรวยรวยของเรา
จากโครงการนะครับรวยรวยรวยกลุ่มเอ่อพี่น้องชาวเทศบาลนะครับที่ลงขันนะครับ เพื่อที่จะรวยรวยและรวยของเราเอ่อเป็นงวดที่สองนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาสรุปผลนะครับ
ซื้อลอตเตอรี่หนึ่งร้อยใบ
หนึ่งร้อยใบใช้เงินประมาณ แปดพัน เศษเศษๆนะครับ เราถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัว หนึ่ง รางวัลครับสำหรับงวดนี้ แต่ไม่ทำให้เราท้อครับ เพราะว่ากลุ่มของเราตั้งเพื่อความรวยรวยและก็รวย เราจะสู้ต่อไปครับ
ครับ
เพื่อความหวังของเราครับ เราอยู่ด้วยความหวังครับ
ขอความโชคดีจงมีแด่ทุกท่านนะฮะ
ครับ แล้วก็เราจะสู้ต่อไป เราจะสู้ต่อไปชัยโยชัยโย และก็ชัยโย